สวัสดีครับ สวัสดีพี่นา FC ทุกท่านครับผมวันนี้เอเชียอีสานพาหาเรายิงปลา อีกมือนึงครับ อาทิตย์ก้อนนี่มายิงได้ปลาคออยู่อย่างนี้นะครับผมโตไข่แน่อยู่โตเกือบเกือบโลอยู่ครับ มื้อนี้ก็เลยมาซ้ำไม้อีกมือนึงครับผมนี่ ต้นไม้ข้างในนี่ครับเป็นเกาะอยู่ข้างในนี่เดี๋ยวย่างลุยเข้าไปนี่แหละครับ มื้อนี้ผ้าพี่ล่มครับผมผ้าพี่ล่มออกมาล่าครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ลูกดอกนะครับผมนี่ใส่เป็นนั่นลูกตอกครับเอาลูกตอกมายิงล่างเมืองน้ำมันบ่เลิกครับ เอาน้ำมันบ่เลิกแถวๆนี้เอายิงแล้วเขายางลงเขาได้เลยน้ำประมาณเพียงแอวเพียงขาต้อยนี่แหละครับผม ไปเดี๋ยวเขาไม้กันเลยครับผมขึ้นไปนั่งหมดละเริ่มต้นไม้หมดแล้วครับ ไปลุยกันเบื้องครับผมว่ามันนี้สิมีผลงานกลับบ้านบ่ครับ มื้อนี้เอา นี่ครับ เอาพี่ลมครับสโคปแคมออกมาเทศ ให้พี่ๆนาๆได้เบิ่งกันครับ ใส่ลูกแบตครับผมมื้อนี้ใส่ลูกไอ้ตะกั่ว <laughs> เป็นลูกอีหยังอะตอกลูกตอก ลูกตอกมายิงประคอแล้วมือครับน้ำบ่เลิกครับผมพอลงเอาได้อยู่แถวนี้ เลิกกับบ่ยิงครับยิงแถวน้ำตื้นๆนี่แหละครับ มากับบ๊ายบายครับผมสภาพไม้ก็ได้ จากมืดๆเนี่ยจักหน่อยอยู่ดอก นะมาลุ้นกันเบิ่งครับผมว่ามันนี้สิมีผลงานกลับบ้านบ่ครับ <laughs> สิเอาอยู่บ่ลูกตอกเฮา นี่สภาพไม้ครับงาม หางเขื่อนมาต้องพอกครับผม นั่งก็สำบาย นี่ของนั่งเฮา มัดเปครับ เปมามัดนั่ง โอ้พออยากรับอยู่แล้วครับสำบาย <laughs> มาลุ้นกันเบิ่งครับผมว่ามื้อนี้สิมีผลงานกลับบ้านบ่ครับสิได้จักโตจักใดบ่ พอมามือนั้นยิงปลาคอใหญ่อยู่หันบ่ถึกตัวหนึงครับแล้วก็ได้ตัวหนึงอยู่หันละซื้อนั่นละ มือนี้ก็เอาลูกตอกมาล่องยิงล่องเบิ่งครับผมพอทาได้ ไปลุ้นกันเลยครับ ปลาดูมากครับเดี๋ยวเนาะตัวบัวใหญ่ตัวปอก ร่างกับจิบน้ำ ยิงไปโดดวะครับ สองตัวบ่ ไปสองตัวครับผม ลองจิบน้ำกันนะครับ ยิงไกลๆผิวน้ำเอา ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ก็สู้กับตัวใหญ่แฮง ขึ้นบ่ ขึ้นมาบ่ มาไกลโพดครับ เรียบร้อยครับ นี่ จมลงไปนี่ เรียบร้อยครับ นี่ จมลงไปนี่ โอเคครับผม เดี๋ยวจะลงไปเอา จมอยู่นี่ หนึ่งแต้ม ไป เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ดิ้นอยู่เลยครับ ขาวๆอยู่ข้างล่าง มันอยู่ดีอยู่ นี่อีกวะนี่ ตายยาก น้ำบ่เลิกครับผม เห็นตัวอยู่ดอก น่าจะบ่ไปไสไกลหรอกติ ก็สูงกว่ามากครับผม ใส่ใหญ่เลยนะ น่าจะพอได้อยู่ตัวนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ย เข้ามองเหลี่ยมตาพอดี ใส่งามอะ 2-3 ขีดมีแล้วครับตัวนี้ ไปทางฝั่ง น้อย ลึก น้อยอยู่ลึก ขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนึงเด้อ โอ้ ตัวงามเลย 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 อยู่วะ ถือไงบ้างบ่เห็นไต่ไปบ่ โดนครับตัวนี้ อู้ใส่ไงเลยครับ นี่ฟ้องตัวนี้ครับ โดนครับตัวนี้ อู้ใส่ไงเลยครับ นี่ฟ้องตัวนี้ครับ ฟ้องตัวนี้เลยเดี๋ยวต้องเฝ้าลงไปเอาครับผมตัวไง น่าจะ เดี๋ยวมันจะไปไกล ไปครับ ยิงบ่ถือ เดี๋ยวใครลงหนีเด้อ หาพ่อบ่ ฉันน่าจะอยู่ อยู่ครับ ไปหาจะเข้าคนนี้ครับ พอแล้วพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว โอ้ปลาคอ นี่ โอ้ย <laughs> เข้ากลางหัวเลยครับผม ปลาคอด้วยครับนี่ ใส่น้ำมีสองนะครับ เฮ้ย <laughs> หาอยู่พักไงนึงครับ เห็นไหม เฮ้ยปลาคอตัวนี้ไหม เห็นตัวแรกว่าอันปลาโดพี่น้อง เข้ากลางหัวเลยครับ โอ้ หุ่นห่านเฮาอยู่บนเลยครับ เนี่ย ใส่ใหญ่เลยครับปลาคอตัวนี้ น่าจะมี 2 โลบวก แจ๋วครับผม แต้มที่ 2 ครับ เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นเลยครับ ตัวนั้นนี่ ตัวใหญ่นะครับ ปลาชะโด อู้ สุดยอด สุดยอด ปลาคอตัวนี้ พี่น้อง เบิ่งรถ เบิ่งหัวกับมือรถครับ ดูดอก อ่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาชะโดตัวนั้นครับ ยิ่งมักไปแต่โดนละชะโดตัวนี้ ยิ่งอยู่นี่เลยครับนี่ เสด็จตายมั้งพี่ ซ้ำสองเทียครับ จานบ่อยู่ก็เลยซ้ำอีกบาทหนึ่ง ตอนมันนั่น ดินขึ้นมาหายใจ นี่ลงล่างนี่ครับ โอ้ ตัวนี้ก็ใส่งามอยู่เด้อ โอ้ย เหลืองเลย เขาใส่แน่ตัวนี้ เขาข้างหัวครับ ข้างแก้ม บอกออกแล้ว โอเคครับผม สองแต้มครับมื้อนี้ โอ้ หลายหันผมก็ได้ มัดเป๋ นั่งสบายครับ ผมว่าสิกลับเลยแหละครับพี่น้อง ลงลุยไม้แล้ว ลงมาปลาแล้ว เนี่ยคุณนะ ไม้แตกเบิด <laughs> นะ สองแต้มนี้ครับ นี่ สองแต้มครับผม บิ๊กไซส์เลย อุ้ย ปลาคอตัวนี้ไหม ว่ามันปลาโด ตัวใหญ่แฮงครับ ยอด สุดยอด โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นไปขนของลงมานะครับ กับผ้ากลับเลยนะครับผม มาแล้วครับอันนี้ ออกลาเฮา วางเดี๋ยวลงเอาเนาะ เปียกครับ <laughs> ใส่ลูกแบตลูกตอกอะ เดี๋ยวลงเอาแบบนี้แหละครับ ใครแน่มันน้ำบ่เลิกครับผม พอลงเอาได้เพราะเพียงเอวนี่ โอเคครับผม เดี๋ยวเตรียมของกันครับ นี่ปลาคอครับผม ใส่หนามี 2 โลบวกครับผมตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่ครับผม สุดยอดเลยครับ ผมก็ว่าสิพากลับเลยแหละครับผม ย่องไม้แตกเรียบร้อย <laughs> ลงเอาปลาตัวนี้บ่ลงเอาบ่ได้ครับผม ตัวใหญ่ จานมันเสด็จไปตายบางไม้นะครับ ไปตายไกลแล้วปลาโดตัวน้อยก็ยังไปไกล ไปตายบ่ไกลนะครับ ถิ่มไว้โดนคุณ เปียอยู่กลางป่าอันหญ้าป่องนะครับ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่นะครับเนาะ มาอยู่ครับวันนี้ ปลาคอใหญ่ตึง นี่ก็ปลาโดครับ ปลาโดใส่ ปลาโดป๊อก ขโมยกล้วยนะครับ แล้วครับผมคลิปหน้าจะพบกันไหมนะครับผมคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับผมกลับบ้านนะครับ ไปครับกลับบ้านนะครับ